โอเค สวัสดีครับ วันนี้นะครับ วันนี้ไม่ได้มาตกปลานะครับ วันนี้พอดีได้รอกตัวใหม่มานะครับ แล้วก็ไม่มีคลิปตกปลาให้ดูก็เลยจะมาดูกันว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแขนรอกตัวใหม่นะครับ ว่าเปลี่ยนออกมาจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ก็นะครับ knob เป็น knob ของ อาร์ ซี เอส ที่เลือกที่ผมเลือกใช้นะ knob ได้ว่า อาร์ ซี เอส เป็นไซส์ S นะครับ อันนี้เป็น เป็นยาง knob ยาง อี วี เอ นะ แล้วก็แขนนะครับ แขน เก้าสิบ เก้าสิบ มิลของ เอส แอล พี Work นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ในการใช้เปลี่ยนก็จะเปลี่ยนประแจนะครับ ประแจบล็อกตัวนี้ แล้วก็ชุดไขควงนี่ก็เป็นไขควงธรรมดานะครับ เป็นไขควงที่ซื้อมาจาก Shopee ก็ได้อยู่ใช้ได้อยู่ <coughs> แล้วก็อ่ะเดี๋ยวจัดก่อน พระเอกวันนี้นะครับ พระเอกของวันนี้น่าจะเป็นรอกผมเพิ่งได้มาใหม่นะ ก็ให้นานาไปดูรีวิวได้นะครับ มีนานาหลายท่านรีวิวใน YouTube แล้วว่าเป็นรอก Steez sv tw สองพันยี่สิบสี่ ของผมเลือกใช้โค้ด หนึ่งร้อย แอล นะครับ เป็นรอบ หกจุดเจ็ด หมุนซ้ายนะครับ ผมถนัดหมุนซ้ายก็เลยเลือกใช้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันก่อนคร่าวๆนะครับ คร่าวๆก็รอบอัตราทดเนี่ย หกจุดเจ็ด ต่อหนึ่งนะครับ เรโชของมันนะครับ น้ำหนักรอก หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม อันเนี้ยมีนานารีวิวหลายรอบแล้ว หลายคนแล้ว แล้วก็ไปตามดูกันว่า เออเขาชั่งจริงก็เขาชั่งจริงๆก็ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมนะครับ โอเค เอ่อ drag brake max ห้ากิโลกรัมนะครับ หมุนหนึ่งรอบเก็บสายได้ หกสิบเจ็ด เซนนะครับ อันนี้ลูกปืน สิบสอง ลูกปืนเป็น ซี อาร์ บี บี ด้วยกันน้ำเค็มนะ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูก่อน ดูพระเอกกันว่าหน้าตาเป็นยังไง อันนี้เพิ่งได้มาเลยนะครับ มา unbox กันดู ชืบในกล่องก็จะมี โอเค อันนี้ไม่มีอะไร เดี๋ยวขอไปเร็วๆเลยแล้วกันนะครับ นี่ ก็มาดู ชืบเออเขาให้ถุงผ้ามาก็ดีนะ โอเคอยู่ นี่นะครับ ก็มาดูพระเอก โอเค สวยงามครับ เท่าที่เห็นในรูปกับตัวจริง ผมว่าตัวจริงสวยมากนะ สำหรับสี ความทนของสีไม่รู้จะเป็นยังไง เดี๋ยวคงต้องใช้กันไปยาวๆ แล้วมารีวิวอีกทีนึง แขนเดิมนะครับ แขนเดิมที่เขามาให้ไม่รู้บอกไหม แต่เท่าที่ผมดูข้อมูลมาแขนเดิมเนี่ยน่าจะยาวประมาณสัก แปดสิบห้า มิลนะ น่าจะใช่ โอเค ก็ผมจะเปลี่ยนแขนใหม่นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนมาเป็น เอ่อ เก้าสิบ มิลนะครับ ประมาณ มันจะยาวขึ้นมาอีกนิดนึง หลายๆคนอาจจะถามว่าแบบ เอ่อ เปลี่ยนแขนยาวขึ้นแล้วมีผลกับรอบไหม ผมตอบได้เลยน่าจะมีผลนะ เพราะว่าแขนยาวขึ้นกับการหมุนความเร็วเท่าเดิมเนี่ย แขนที่ยาวกว่าเนี่ย อาจจะทำให้รอบเร็วขึ้น หมายถึงว่ารอบอัตราการทดเนี่ยอาจจะเท่าเดิมแหละครับ แต่ว่าความยาวของแขนเนี่ย โดยการหมุนความเร็วของมือซ้ายที่เราหมุนไปเนี่ย เท่าเดิมเนี่ย อาจจะเก็บสายได้เร็วกว่านะ ประมาณนี้ ลอง ลอง ลองไปสังเกตดูผมว่าอาจจะใช่นะ เดี๋ยวรอนะนะที่มีความรู้แจมๆมาอธิบายก็ได้นะครับ ก็อันนี้ผมคงไม่ได้ทำอะไรวันนี้อาจจะนะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนแขนกัน โอเค เดี๋ยวเริ่มลุยกันเลย ก็ชุดไขควงนะครับ ผมก็ใช้เลือกใช้เป็นพวกนี้เนาะ ก็ได้ได้มาจาก Shopee ผมว่ามันใช้ได้นะครับ แต่มันก็ไม่เท่ากับพวกที่เขาผลิตออกมาอย่างเพื่อเอามาแต่งรอกถอดประกอบล้างรอกอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนั้นอาจจะดีกว่า อันนี้ผมเอาแค่ใช้พอใช้ได้มา โอเค ก็เดี๋ยวเรามาแกะตัวนี้กัน ชึบ นี่ฮะ หน้าตาน็อป อี วี เอ ของ อาร์ ซี เอส สวยนะผมว่าอาจจะจับถนัดขึ้นเพราะว่ามันอ้วนนะครับ เพราะว่ามันอ้วน บางทีเราเล่นปลาอยู่เนี่ย ตาเราไปโฟกัส ตาเราไปโฟกัสจับคัน แล้วก็ตาไปโฟกัสกับปลายคันหรือปลาอยู่อะไรเงี้ย มือซ้ายนี่ควานหาน็อปเหมือนกันนะ ถ้าแบบ ถ้าน็อปมันเล็ก อืม โอเค มาแกะ อืม ตัวรอกนี่ผมก็ได้มา เพิ่งได้มา เพราะว่ารอบ หกจุดเจ็ด เนี่ยหายากมากนะครับ หกจุดเจ็ด ซ้ายเนี่ย หายาก ตอนเนี้ยในตลาด <coughs> รอบ เจ็ดจุดแปด ที่เป็นตัว H นะครับ ตัว เอช จี เอช แอล อะครับ เอช แอล S หนึ่งร้อย S อะไรเงี้ย มันจะมีเกลื่อนอยู่ พอสมควร <laughs> ตัว หกจุดเจ็ด เนี่ยหายากอยู่ครับ ก็เลยเพิ่งได้มา นานาหลายคนใช้กันไปจนจะขายเป็นเป็นมือสองอยู่แล้ว ผมเพิ่งได้มาใช้งาน ก็เดี๋ยวไปลองดูกันว่ามันโอเคไหม แต่ผมว่ามัน โอเคครับ เดี๋ยวมาแกะเปลี่ยนแขน เปลี่ยนน็อตไปพร้อมๆกันนะ เดี๋ยวดูผลลัพธ์ออกมาจะสวยแค่ไหน ผมว่าสวยอยู่ละ <laughs> ก็อันนี้นะครับ ผมมีเทคนิคนะครับสำหรับ น้ามือใหม่เหมือนผม นะครับ ในการแกะลอก แกะอุปกรณ์ล้างลอกอะไรต่างๆเงี้ยครับ มันช่วยได้ในการเอาถุงพลาสติก นะครับ มาแกะแขนแกะอะไรผมว่ามันกันการถลอก ได้นะครับ ระดับหนึ่ง นะครับ เห็นไหม แกะนิดเดียวก็ออกแล้ว โอเค ก็มาแกะอันนี้ โอเค เห็นไหม มันลด การกระทบกระทั่ง ของใหม่ๆที่เราอยากจะรักษามันไว้ดีๆได้ แน่นอน นะครับ อย่างเช่นการขันน็อตเนี่ยครับ เวลาเราขันตรงๆ ถ้ารู้ว่าปากประแจ ขันแล้ว เกิดอาการคอนหลวมเนี่ย ผมไม่แนะนำให้ขันนะครับ มัน มีรอยได้ นี่ครับ เอาถุงพลาสติกรอง นะครับ แล้วก็ขัน โอเค ไม่ออก เดี๋ยว โอเค โอเค ออกละ ใหม่ๆ ใหม่ๆ มันก็จะแน่นนิดนึง อันนี้ในกรณีที่เราไม่มีไขควงหรือ อุปกรณ์ที่สำหรับถอด ลอก จริงๆนะครับ ก็ใช้เป็นชุดอุปกรณ์เล็กๆที่เราหาได้ไขควงอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่ นะครับ โอเค จริงๆแล้วหาควรหาถาดมาลองอุปกรณ์นะครับ เวลาเราถอดออกมาน็อตมันจะไม่กระเด็นหาย ก็อันนี้ขาดไม่ได้ประแจกันรอย เป็น พลาสติกนะครับ เวลาเราไปขันอะไรพวกเนี้ย พวกหัวน็อตเนี่ยมันจะไม่เป็นรอย โอเค ใหม่ๆมันก็จะ เอาออกยากนิดนึง เออ ส่วนตัวผมเองผมผมตัวผมเองก็ใหม่ด้วยนะไม่ค่อยไม่เคยได้ถอด ลอกอะไรอย่างนี้ ก็ควรระวังไม่ให้มันกระเด็นอาจจะมีสปริงหรือมีอะไรกระเด็นออกนะครับก็ดูระวังหน่อย โอเคตัวนี้ ตัวนี้เราไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเขาอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราใส่แล้วก็กดแกนสปริงไปเหมือนเดิม ก็โอเคเดี๋ยววางไว้ก่อน โอเคเรามา set up ตัวนี้นะครับ เพจ ผมอาจจะ เปลี่ยนเป็น ไม่รู้ใช้เพจ เพจเดิม สีจะมนมน นิดนึงนะครับอันนี้เพจเดิมด้านขวามือนี้เพจเดิม เพจนี้ไม่รู้อันไหนสวยกว่ากัน แต่ถ้าเป็นเพจเดิมเนี่ยอาจจะเข้ากับ ตัวนี้ เออ ค่อยว่ากันว่าจะใช้ตัวไหน ก็ตัว Star Star Deck นี่มัน เปลี่ยนใหม่นะครับมีระบบคลิกเสียงยังหาตัวแต่งไม่ได้ โอเค ก็ใช้ประแจตัวนี้หมุนให้แน่น ผมแนะนำตัวนี้นะครับ ตัวนี้ขันแค่พอตึงมือพอนะครับ เพราะว่าแขนเดิมเนี่ยมันเป็น เป็น เป็นเหล็กเนาะเออ โหน้ำมันผมว่าไดว่ารุ่นใหม่ๆนี่ดีนะให้น้ำมันแบบเยิ้มเลย แล้วก็ แต่แขนใหม่อะครับมันเป็น คาร์บอนเนาะ เอาแค่ตึงมือนะครับค่อยๆอัด โอเค อืม ดูดีขึ้นมานิดนึง ก็เนี่ยเพจจะเอาสีอะไรดี อืม แต่เดี๋ยวดูนะเพจถ้าเป็นเพจ เพจเงิน เมื่อกี้มันคอนๆหน่อย อาจจะเลือกใช้เพจ อืม ถ้าเพจนี้ก็จะดูกลืนๆ ผมว่าเดี๋ยวลองใส่ไปก่อน อ่ะเพจเงินใส่ไปก่อน ก็น่าจะได้ นะครับ ผมว่าเพจเงินมันจะตัดตัดสวยๆดีนะ อืม มันมีข้อเสียตรงนี้นะครับ ไม่ได้ใช้อุปกรณ์ของมันเองเลย ก็จะเป็นอย่างที่เห็น ขันไปหลุดไป อาจจะทำให้ลอกเป็นรอยได้นะ ต้องระวัง อันนี้ขันก็เอาแค่ตึงๆมือพอ อ่ะ โอเค ใส่แขนเสร็จแล้ว ไม่ได้ยากนะครับ ก็ ครับ ก็ต่อไปเรามาเปลี่ยนน็อต นะครับ เปลี่ยนน็อตใส่กับแขนใหม่ น็อตใหม่ใส่กับแขนใหม่ แต่ว่าเราจะต้องเอา ตัวลูกปืนนะครับ ตัวลูกปืนจาก น็อตเดิมออกมาใส่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะ โอเค ตัว นะฮะ โอเค ลูกปืน จึ๊บ ก็จะมีลูกปืนตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ ต้อง ค่อยๆหาอะไรงัดออกมา ออกมานิดเดียวครับ แงะออกมานิดเดียวก็ใช้ได้ละ โอเค เดี๋ยวมาถอดอีกข้างหนึ่ง ค่อนข้างแน่นนะน็อต น็อตโรงงานอัดมาแน่นเลย เอาข้างนี้ออกโอเค ออกง่ายนะค่อนข้างออกง่าย สำหรับมือใหม่แบบผม ทำงาน ง่ายแน่นอนทำด้วยตัวเองได้แน่นอนไม่ยาก โอเค นี่ก็ อืม อันนี้ผมรีบใส่แขนกับตัวรอกไปหน่อยนะมัน จริงๆ ควรใส่น็อตออกมาให้เสร็จ ถอดน็อตเดิมออกมาก่อนเปลี่ยนเอาลูกปืนออกแล้วก็เปลี่ยนใส่ลูกปืนให้เสร็จ ส่วนแหวนพวกนี้ฮะเดี๋ยวผมจะใส่ ให้เหมือนกับที่โรงงานใส่มาเลยนะจริงๆผมไม่รู้ว่ามันต้องลองตรงไหนผมเดี๋ยวผมใส่ให้เหมือนโรงงานเลยแล้วกัน ว่าลองตรงไหนอะไรยังไง นะครับ โรงงานเหมือนจะใส่มา ข้างล่างตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ติดกับลูกปืนตัวหนึ่ง โอเคก็เดี๋ยวมาเริ่มใส่กันนะครับ ใส่แหวนนะครับเมื่อกี้โรงงานผมประกอบถอดออกมาแล้วเห็นนะฮะเขาประกอบมาใส่แหวนตัวนี้หนึ่งตัว นะครับแล้วก็ใส่ มันจะมีลูกปืนแล้วก็จะมีแหวนตัวเล็กๆบังลูกปืนอยู่ เข้าไปอีกหนึ่งตัว นะครับเป็นตัวลูกปืนด้านล่างนะครับ โอเคแล้วก็น็อตใหม่ ตัวนี้ เดี๋ยวเปิดฝาน็อตใหม่ก่อน ส่วนน็อต อาร์ ซี เอส นะครับอืม เขามีประแจขันเปิดมาให้ นะ นี่ประมาณนี้เลย ต้องใช้ด้านด้านนี้นะครับสังเกตมันจะไม่เหมือนกันนะครับใช้ด้านเนี้ยในการขันถ้าใช้ด้านนี้ขันเนี่ย มันรูมันไม่ใช่นะครับบางทีอาจจะทำให้ตัวเนี้ยเป็นถลอกได้มันถลอกมันไม่สวยเลย อันนี้ผมผมสั่งมาจากญี่ปุ่นเลยนะมันหาในเมืองไทยแล้วก็ มีหลายคนเอามาขายมือสองให้นะครับ ติดต่อมาขายมือสองให้ แต่มันสภาพไม่โอเค ผมก็เลยสั่งจากญี่ปุ่น รอหน่อย แต่ว่าได้ของที่สวยนะครับ เออ เออ มันต้องขันกลับด้านเนาะ เออ ใช่ใช่ ต้องอ่อนนุ่มกับมันนิดนึงนะ เพราะว่าเนี่ยมันถลอกง่ายมาก เออ โอเค มันต้องหมุนขวา นะครับ แล้วก็ใส่ โอเค โอเค ใส่ลูกปืนล่างแล้ว อืม ยังไม่ได้ใส่ลูกปืนข้างบน ไม่เป็นไร โอเค แต่ใส่ลูกปืนข้างบนก่อนก็ได้นะครับ โอเค พยายามใช้ตัวนี้ฮะ เขี่ย ค่อยๆเขี่ยมันเบาๆ มันก็ลงไปแล้ว ชึบ ประมาณนี้เลย อ๋อ พอเรายัดลงไปเนี่ยมันยังไม่ลงนะ ลูก ลูกปืนยังไม่ลงนะ ตัว ตัวด้านบน เอานี้ยัดลงไปหน่อย โอเค ถ้ามันประคอง ลูกปืนประคองโอเคแล้วเนี่ย มันจะไม่คอนนะครับ อันนี้มือเขย่าแล้ว โอเค อันนี้มันไม่คอนนะ ก็ใส่ตัวนี้เข้าไป ปิดฝา การปิดเข้าในหมุนซ้ายนะครับ จะแตกต่างกับเกลียวธรรมดาอื่นๆทั่วไปนิดนึง หมุนซ้ายเข้า โอเค เราก็ใช้ประแจของมันนะครับ หมุน ต้องใจเย็นๆครับ ค่อยๆหมุน อย่าไปปิด อย่าไปบิดเยอะนะครับ หรือแรงเกินไปอย่างเงี้ย อาจจะพลาดทำน็อปที่เราซื้อมาใหม่เสียหาย ถลอก อ๋อ ผมพลาดนะครับ โอ้ อย่างว่าลืมไปว่าทำไมมันออกมาได้ โอเค ผมไม่ได้อัดน็อตตัวนี้เข้าไป โทษทีนะครับ เอาใหม่ใหม่ ขันออกมาก่อน ลน อยากให้เสร็จเร็วๆ เริ่มลน <laughs> โอเค โอเค เราใช้ น็อตตัวนี้นะครับ ขันลงไปก่อน หยอดลงไปเลยนะครับ ไขควง ค่อยๆ ขันลงไป ไม่รู้กล้องจะชัดไหมนะครับ ไม่รู้จะโฟกัสหรือเปล่าแต่ โอเค โอเค ขันเอาแค่ตึงมือนะครับ ไม่ต้องอัดจน แน่นเกินไป โอเค เอาแค่ตึงมือ นะครับ โอเค อยู่แล้ว เราก็เช็คด้วยการหมุนน็อตว่ามันลื่นไหมนะครับ โอเค ก็ใส่ เหมือนเดิมครับ ตัวนี้ต้องระวังในการขันนิดนึง อย่าให้เป็นรอย พอเริ่มตึงมือแล้วก็ดูว่ามันสนิทไหมนะครับ โอเค ถ้าอย่างเงี้ยเข้าสนิทแล้ว นะครับ อืม จับถนัดขึ้นเยอะเลยนะ แต่ความรู้สึกผม อ่ะ ต่อไป มาใส่นี่ นะครับ อีกข้างหนึ่ง ใส่แหวนลงไปก่อนหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ ลูกปืน ด้านล่าง นะครับ อ่ะ เดี๋ยวถอดฝานี้ก่อน อย่าลืมนะครับ หมุนขวาคือถอดออก ไอตัวฝานี้นะครับ หมุนซ้ายคือใส่เข้าไป เดี๋ยวคนบางคนจะเข้าใจผิดแล้วไปหมุนซ้ายเหมือนเกลียวทั่วไปแล้วกลายเป็นทำมันถลอกแล้วจะรู้สึกนอนไม่หลับวันนั้น ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ลูกปืน หนึ่งตัวหยอดลงไปเลยครับ เราใช้ตัวนี้ในการเกลี่ย นะครับ โอเคเข้าแล้วไม่โยก อันนี้ก็ใส่น็อตลงไป นะครับ แล้วก็หมุนลงไปตรงๆเลยครับ เดี๋ยวเกลียวมันเข้าไปเองอัตโนมัตินะ มันเกลียวละเอียดหน่อยอาจจะหมุนหลายรอบ ชึบชึบ โอเค ถึงสุดแล้วมันก็จะตึง เราก็แค่อัด เข้าไปให้ตึงมือนิดนึง โอเค ใช้ได้นะครับ แล้วก็ มาปิดฝา ตัวนี้ เท่าที่ผมดูรีวิวนะครับ เท่าที่ผมดูรีวิว คนใช้ เอส วี ที ดับเบิลยู สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตัวใหม่ ส่วนใหญ่ บอกว่า เฮ้ย โอเค ดีกว่าตัว แต่ก่อนเยอะเลย อะไรเงี้ย แต่ก็ต้องไปดูว่า ตีลื่น ตีเนียน ตีง่าย เขาว่าอย่างนั้นนะ เออ ได้ว่าเขาก็เคลมมาว่า เพิ่มการตีไกลมาได้กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ ไม่แน่ใจ นะ แต่เขาบอกว่าตีไกลขึ้นนะครับ ตีง่ายขึ้น โอเค เสร็จเรียบร้อยเนี่ยครับ ก็หน้าตาออกมาประมาณนี้เลย นะ ดูความสวยงาม ผมว่ามันเข้ากัน หรือว่าบางคนอาจจะใช้เป็นอะไหล่สีทองนะครับ เพจสีทอง หรือตัวเนี้ยแขน อาร์ ซี เอส เนี่ย ตรงเนี้ยฝาเป็นสีทองเนี่ย มันก็ อาจจะตัดกันได้สวยดีนะครับ แต่ของผมเน้นคุมโทนใช้เป็นสีดำๆ เฮ้ย ก็สวยไปอีกแบบนะครับ ถามว่าดูแตกต่างกับแขนเดิมเยอะไหม ผมว่า ไม่เท่าไหร่นะ ถ้ามุมมองของน็อปตัวเก่ากับตัวใหม่ น็อปตัวเก่าก็จะเป็นแบนนะครับ แบนด้านหนึ่งอะไรเงี้ย ดูดิ ผมเปรียบเทียบให้ดู ผมว่าไม่แตกต่างนะ แต่ว่า แน่นอนฮะ ของแต่ง สวยกว่านะครับ แล้วก็อาจจะไม่อาจจะผมว่ามัน จับแล้วกระชับมือขึ้นนะครับ ก็ ฝากไว้เป็นตัวอย่างนะครับ เรื่องการใช้งานคงไม่ได้ต้องพูดถึงของมัน มันคงจะดีอยู่แล้วนะครับ อาจฝากว่าแนวทางการแต่งให้เออสวยๆ จะเป็นยังไง บางคนอาจจะใช้แขน เก้าสิบห้า หรือแขนร้อยเลยก็ได้นะครับ ผมว่ายังไม่น่าเกลียด กับขนาดของตัวรอกดูนะฮะ สวยดี ลองไปประกบคันแล้วผมว่าไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ ตัวนี้เป็นสปูล สามสิบสอง มิล มันล่นมาจาก สามสิบสี่ มิลนิดนึงอ่ะ ผมว่ามัน จับแล้วก็ชับมือดีนะ เออ แล้วลองไป test ดู เดี๋ยวอาจจะได้เห็นผมไป test รอกตัวนี้กับ ปลากระพง ปลาหมอทะเล ปลาเก๋านะครับ อะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีว่ามัน ใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง ใช้ยากไหม อะไรเงี้ย ใช้ไปนานๆแล้วจะเป็นยังไง โดนน้ำเค็มแล้วสีจะผุพอง อย่างที่เขา เคยเป็นตำนานหรือไม่ <laughs> โอเค เอาประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับช่องของผม เซเว่นซิน นะครับ ก็ผมพยายามจะทำคลิปตกปลาแล้วก็มีของเล่นใหม่ๆ ก็จะเอามา ถอดเล็กๆน้อยๆให้ดูนะครับ ก็ฝากไว้ด้วย ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ